สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่คลิปพิเศษที่เราจะพาทุกคนไปสำรวจตำนานลึกลับในจังหวัดอุดรธานี ดินแดนแห่งอีสานตอนบนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และเรื่องเล่าต่างๆที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายเล่าให้ลูกหลานฟัง หรือชาวบ้านนั่งคุยกันในยามค่ำคืน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก9ตำนานสิ่งลี้ลับ ที่คนในท้องถิ่นยังคงพูดถึงอยู่จนถึงทุกวันนี้ อุดรธานีไม่ใช่แค่เมืองที่มีหนองประจักษ์หรือทะเลบัวแดงที่สวยงามเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีมุมลึกลับที่ซ่อนอยู่ในป่าเขาถ้ำหินและหมู่บ้านต่างๆ แต่ละเรื่องที่เราจะเล่าจะมาพร้อมกับสถานที่จริงที่คุณสามารถไปสัมผัสได้ด้วยตัวเอง รวมถึงมุมมองทั้งสองด้าน ไม่ว่าจะด้านความเชื่อที่เต็มไปด้วยความศรัทธา และด้านสายวิทยาศาสตร์ที่มองด้วยเหตุผล ก่อนจะปิดท้ายด้วยแง่คิดที่ได้จากแต่ละตำนาน ถ้าพูดถึงอุดรธานี หลายคนอาจนึกถึงความเจริญในตัวเมืองหรืออาหารอร่อยๆ อย่างไก่ย่างเขาสวนกวาง แต่ถ้าคุณได้ยินเรื่องเล่าจากคนท้องถิ่น คุณจะรู้ว่าที่นี่มีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพญานาคที่ปกป้องดินแดน ผีปอบที่ชาวบ้านหวาดกลัว หรือแม้แต่วิญญาณโบราณที่ยังวนเวียนอยู่ในสถานที่เก่าแก่ คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวเหล่านี้แบบเจาะลึก เรามาเริ่มกันที่ตำนานแรกที่ดังที่สุดของอุดรธานีค่ะ นั่นคือป่าคำชะโนด หรือที่คนท้องถิ่นเรียกอีกชื่อว่า วังนาคิน สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านดุง ห่างจากตัวเมืองอุดรประมาณ 90 กิโลเมตร ที่นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดา แต่เป็นเกาะลอยน้ำถูกล้อมรอบด้วยต้นชะโนดสูงใหญ่ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ดูคล้ายต้นตาลผสมต้นมะพร้าว ลักษณะพิเศษของมันคือ รากจะโผล่พ้นดินขึ้นมาเหมือนงูเลื้อย ชาวบ้านเชื่อว่าป่าคำชะโนดคือประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล ที่นี่เป็นที่สิงสถิตของปู่ศรีสุทโธและย่าศรีปทุมมา พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ที่คนอีสานต่างพากันเคารพนับถือ เรื่องเล่าที่คนพูดถึงเยอะที่สุดคือเหตุการณ์ผีจ้างหนัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน สมัยที่หนังกลางแปลงยังเป็นที่นิยม ชาวบ้านเล่าว่ามีชายลึกลับแต่งตัวดีเข้ามาติดต่อทีมฉายหนังให้ไปฉายที่คำชะโนดตอนเวลากลางคืน ค่าจ้างตอนนั้นสูงถึง 4,000 บาท ซึ่งสมัยนั้นถือว่าเยอะมากๆ แต่มีเงื่อนไขแปลกๆคือต้องฉายให้จบก่อนตีสี่ และตอนเก็บของออกมาห้ามหันกลับไปมองข้างหลังเด็ดขาด ทีมฉายหนังก็ตกลงไป พอถึงวันจริง พวกเขาตั้งจอฉายหนังท่ามกลางป่ามืดๆ เปิดเครื่องฉายไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงคนดูหัวเราะดังลั่นป่า บางคนบอกว่าได้ยินเสียงปรบมือด้วย แต่แปลกมากค่ะ เพราะตอนฉายหนังไฟมืดสนิท มองไม่เห็นหน้าใครเลย พอหนังจบ ทีมงานรีบเก็บของกลับตามสั่ง โดยไม่ได้หันหลังกลับไปมอง แล้วเดินออกมา วันรุ่งขึ้นไปดูที่ป่า กลับไม่เจอรอยเท้าหรือร่องรอยอะไรเลย นอกจากรอยของทีมงานเอง ชาวบ้านเชื่อว่า นั่นคือชาวเมืองบาดาลหรือเหล่าพญานาคที่ออกมาดูหนังกับเขา ยังมีเรื่องเล่าอีกหลายเรื่องค่ะ เช่น บางคนไปขอหวยแล้วถูก บางคนเห็นงูใหญ่เลื้อยเข้าป่าแล้วหายวับไป หรือแม้แต่คนที่เผลอทำอะไรไม่ดีในคำชะโนดแล้วเจ็บป่วยกลับมา เรื่องเล่านี้ทำให้ป่าคำชะโนดกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั้งในและนอกจังหวัดต่างเดินทางมาสักการะกันเยอะมากค่ะ มุมมองสองด้าน ด้านความเชื่อ สำหรับชาวบ้าน คำชะโนดคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่พญานาคปกป้องดูแล คนที่ไปด้วยใจบริสุทธิ์มักได้โชคลาภกลับมา แต่ถ้าใครไปด้วยเจตนาไม่ดี อาจเจอสิ่งลี้ลับเตือนสติ เรื่องผีจ้างหนังก็ยิ่งตอกย้ำว่าที่นี่มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น ส่วนด้านวิทยาศาสตร์ นักธรณีวิทยาอธิบายว่า เกาะลอยน้ำเกิดจากน้ำใต้ดินที่ดันดินขึ้นมา ทำให้ดูเหมือนเกาะลอยได้ ส่วนต้นชะโนดเป็นพืชท้องถิ่นที่เจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมชื้นแฉะแบบนี้ เรื่องผีจ้างหนังอาจเป็นการเล่าสืบต่อกันมาหรืออาจมีคนแกล้งทีมงานสมัยนั้นก็ได้ ในด้านของแง่คิด ไม่ว่าคุณจะเชื่อในพลังของพญานาค หรือมองคำชะโนดเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ สถานที่แห่งนี้สอนให้เราเคารพในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ และเห็นคุณค่าของการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างผสมผสาน ถ้ามีโอกาสลองไปสัมผัสด้วยตัวเองดูนะคะ แล้วคุณอาจจะเจอบางอย่างที่พิสูจน์ไม่ได้ก็ได้ค่ะ มาต่อกันที่ตำนานที่สองค่ะ คราวนี้เราจะไปที่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ในอำเภอบ้านผือ ที่นี่มีโขดหินรูปทรงประหลาดมากมาย แต่ที่เด่นสุดคือ หอนางอุสา ชาวบ้านเล่าว่า ในสมัยโบราณ มีหญิงสาวชื่อนางอุสา เธอเป็นธิดาของท้าวกงพาน เจ้าเมืองที่ยิ่งใหญ่ในแถบนี้ นางอุสาสวยมาก สวยจนเจ้าชายจากเมืองต่างๆ เดินทางมาขอแต่งงาน แต่ท้าวกงพานรักลูกสาวมาก หวงสุดๆ จนถึงขั้นสร้างหอสูงขึ้นมาเพื่อขังนางอุสาไว้ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ได้ นางอุสาเหงามาก วันหนึ่ง เธอเลยตัดสินใจร้อยมาลัยดอกไม้รูปหงส์แล้วปล่อยลงลำน้ำเพื่อเสี่ยงทายหาคู่ครอง มาลัยลอยไปตามน้ำจนไปถึงเมืองปะโคเวียงงัว ที่นั่นมีเจ้าชายชื่อท้าวบารส เขาเห็นมาลัยแล้วตามลำน้ำมาจนเจอนางอุสา ทั้งสองตกหลุมรักกันทันที ท้าวบารสแอบพานางอุสาหนีออกจากหอไป แต่ท้าวกงพานรู้เข้า แค้นมาก จึงส่งกองทัพมาตามล่า สุดท้ายทั้งคู่ถูกสาป บางคนบอกว่าสาปโดยท้าวกงพาน บางคนบอกว่าเป็นคำสาปจากเทวะ ให้กลายเป็นหินอยู่ที่หอนางอุสาตลอดไป ชาวบ้านต่างเล่าว่า บางครั้งยังเห็นเงาคู่รักยืนกอดกันอยู่บนหินในคืนพระจันทร์เต็มดวง มุมมองด้านความเชื่อ ชาวบ้านบางคนยังนำดอกไม้มาถวายนางอุสา เชื่อว่าเธอเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ที่ยอมเสียสละทุกอย่าง เรื่องนี้กลับกลายเป็นตำนานรักสุดเศร้าที่เล่าต่อกันมา มุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์ หินนี้เกิดจากการกัดเซาะตามธรรมชาติเป็นล้านๆปี โดยนักโบราณคดีพบร่องรอยมนุษย์ยุคก่อน โดยใช้โขดหินเหล่านี้เป็นที่อยู่อาศัย เรื่องนางอุสาน่าจะเป็นนิทานที่แต่งขึ้นเพื่ออธิบายลักษณะหินที่ดูเหมือนหอคอย แง่คิดจากเรื่องนี้ เรื่องของนางอุสาสอนเราว่า ความรักอาจนำมาซึ่งอิสรภาพหรือโศกนาฏกรรมก็ได้ มันเตือนใจให้เราชั่งน้ำหนักระหว่างหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ กับความรู้สึกในใจที่อยากตาม ถ้าคุณไปภูพระบาท ลองไปยืนมองหอนางอุสาดูนะคะ แล้วนึกถึงเรื่องนี้ คุณอาจรู้สึกถึงสายลมที่พัดผ่านราวกับเสียงของนางอุสาก็ได้ค่ะ ตำนานที่ 3 เราจะเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านนาดี ในอำเภอเมืองอุดรธานี เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 30-40 ปีก่อน สมัยที่หมู่บ้านยังเป็นชุมชนเกษตรกรรมเงียบๆ วันหนึ่ง ชาวบ้านเริ่มป่วยตายติดต่อกันแบบไม่มีสาเหตุ หมอไม่สามารถวินิจฉัยได้ บางคนตายแบบนอนหลับไปเฉยๆ บางคนตายหลังจากมีอาการปวดท้องรุนแรง ค่ำคืนนั้น ชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงร้องโหยหวนจากป่าท้ายหมู่บ้าน บางคนบอกว่าเห็นเงาดำเดินวนไปวนมา สุดท้ายหมอผีในหมู่บ้านถูกเรียกมาหลังจากทำพิธี เขาบอกว่ามีผีปอบสิงอยู่ในตัวหญิงม่ายคนหนึ่ง เธอชื่อ ยายคำ ซึ่งเป็นคนเงียบๆ ชอบอยู่คนเดียว ชาวบ้านเริ่มสงสัยยายคำมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้มีคนเห็นเธอเดินออกไปป่าตอนดึกๆอยู่บ่อยๆ หมอผีทำพิธีขับไล่ แต่ยายคำปฏิเสธทุกอย่าง สุดท้ายชาวบ้านตัดสินใจขับเธอออกจากหมู่บ้าน หลังจากนั้นการตายก็หยุดลง ชาวบ้านเชื่อว่ายายคำคือปอบตัวจริง และยังเล่าต่อมาว่า บางคืนยังได้ยินเสียงร้องจากป่าที่เธอหายไป มุมมองด้านความเชื่อ ผีปอบในความเชื่ออีสานคือวิญญาณร้ายที่สิงคนเพื่อกินตับไต ชาวบ้านกลัวมาก และการขับไล่เป็นวิธีที่ใช้กันมานานเพื่อปกป้องชุมชน มุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์ การตายน่าจะเกิดจากโรคระบาดที่ยังตรวจไม่พบในสมัยนั้น เช่น การเป็นไข้มาลาเรีย หรืออาหารเป็นพิษ ส่วนยายคำอาจถูกใส่ร้ายเพราะความแตกต่างหรือเป็นแพะรับบาปของความกลัว แง่คิดจากเรื่องนี้คือ ความกลัวสามารถผลักดันให้คนตัดสินใจรุนแรงได้ เรื่องนี้สอนให้เรามองปัญหาด้วยเหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์ตัดสิน และระวังการตัดสินคนจากข่าวลือ ถ้าไปบ้านนาดีอย่าลืมถามคนเก่าๆดูนะคะ ว่ายังมีใครจำยายคำได้บ้างไหม ตำนานต่อไปพาเราไปที่ทะเลบัวแดงในอำเภอกุมภวาปี สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่เต็มไปด้วยบัวแดงบานสะพรั่ง แต่เบื้องหลังความสวยงามมีเรื่องเล่าลึกลับซ่อนอยู่ ชาวบ้านบอกว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง ถ้าคุณพายเรือออกไปกลางบึงหนองหาน คุณอาจได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากใต้ผืนน้ำ บางคนบอกว่าเป็นเสียงหญิงสาวร้องเรียก บางคนบอกว่า เป็นเสียงหัวเราะเบาๆ เรื่องเล่าที่ดังที่สุดคือ มีหญิงสาวคนหนึ่งไปเก็บดอกบัวในบึงตอนเช้ามืด เธอพายเรือไปไกลเกินไปแล้วจมน้ำตายโดยที่ไม่มีใครรู้ ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในทะเลบัวแดง เรียกคนให้ลงไปหาเธอ บางคนบอกว่านี่คือนางบัวผีสาวที่ปกป้องบึงนี้ ถ้าใครทำอะไรไม่ดี เช่น เด็ดบัวไปโดยไม่ได้ขออนุญาต อาจเจอสิ่งแปลกๆในเวลากลางคืนได้ค่ะ มุมมองด้านความเชื่อ ชาวบ้านมองว่านี่เป็นสถานที่ลี้ลับที่มีวิญญาณสิงอยู่ บางคนถึงขั้นไม่กล้าลงน้ำตอนกลางคืนเพราะกลัวถูกนางบัวดึงลงไป ส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์ เสียงกระซิบอาจเกิดจากลมพัดผ่านใบบัวหรือสัตว์น้ำอย่างกบและปลาที่เคลื่อนไหว เรื่องวิญญาณน่าจะเป็นการเล่าเตือนให้ระวังอันตรายจากน้ำลึก แง่คิดจากเรื่องนี้ ธรรมชาติมักซ่อนทั้งความงามและความอันตรายไว้ด้วยกัน เรื่องนี้จึงสอนให้เราเคารพขอบเขตของมัน และระวังตัวเมื่ออยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นเคย ถ้าไปทะเลบัวแดงลองฟังดีๆนะคะว่าคุณได้ยินเสียงอะไรบ้าง ตำนานที่ 5 พระนอนลึกลับที่วัดป่าภูก้อน ในอำเภอนายูง วัดนี้ตั้งอยู่บนเขาสูงท่ามกลางป่าเขียวขจี มีพระนอนปางปรินิพพานแกะจากหินอ่อนสีขาว ยาว 20 เมตร เป็นจุดเด่นของวัด ชาวบ้านเล่าว่า บางคืนมีคนเห็นแสงเรืองรองจากองค์พระ ทั้งที่ไม่มีไฟส่อง และบางครั้งได้ยินเสียงสวดมนต์ดังมาจากป่า ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีพระหรือคนอยู่แถวนั้นเลย บางก็เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์จากพระพุทธเจ้า หรือวิญญาณของพระที่เคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่ บางคนเล่าว่าเคยเห็นเงาคนเดินไปมารอบพระนอนตอนดึกๆ แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆกลับไม่พบอะไรเลย มุมมองด้านความเชื่อ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังงานบางอย่าง ชาวบ้านมองว่าแสงและเสียงคือสิ่งที่ยืนยันความศักดิ์สิทธิ์นี้ ส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์ แสงอาจเกิดจากการสะท้อนของแสงจันทร์บนหินอ่อน เสียงน่าจะมาจากลมพัดผ่านต้นไม้หรือสัตว์ป่า แง่คิดจากเรื่องนี้ ความสงบในจิตใจสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้เสมอ ไม่ว่าจะมาจากศรัทธาหรือธรรมชาติ ถ้าไปวัดป่าภูก้อน ลองนั่งสมาธิเงียบๆดูนะคะ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะ ตำนานที่ 6 เราจะเข้าไปในตัวเมืองอุดรกันบ้างนะคะ ที่หนองประจักษ์ศิลปาคม สวนสาธารณะชื่อดังที่มีบึงน้ำขนาดใหญ่ ชาวบ้านเล่าว่าที่นี่มีผีเด็กที่เรียกว่าผีตาโก้งสิงอยู่ บางคืนมีคนเห็นเด็กตัวเล็กยืนอยู่ริมน้ำ ตาแดงก่ำเหมือนคนร้องไห้หนักมาก บางครั้งได้ยินเสียงเรียกให้ลงไปเล่นน้ำด้วยกัน เรื่องเล่าบอกว่าผีตาโก้งเป็นวิญญาณของเด็กที่จมน้ำตายสมัยน้ำท่วมใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อน ชาวบ้านบอกว่าเห็นเด็กวิ่งเล่นรอบบึงตอนดึกแล้วหายไปต่อหน้าต่อตา สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่หนองประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ลักษณะเป็นสวนสาธารณะที่มีบึงน้ำขนาดใหญ่ เป็นจุดพักผ่อนของคนในเมืองค่ะ มุมมองด้านความเชื่อ เป็นวิญญาณเด็กที่ยังวนเวียนอยู่เพราะตายอย่างกะทันหันและไม่มีใครรู้ ส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์ อาจเป็นเรื่องเล่าเตือนเด็กไม่ให้ลงไปเล่นน้ำ หรือภาพหลอนจากแสงสะท้อนบนผิวน้ำค่ะ แง่คิดจากเรื่องนี้ เรื่องเล่าสามารถเป็นเครื่องมือสอนลูกหลานให้ระวังภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากไปหนองประจักษ์ตอนกลางคืน ลองมองไปที่น้ำดีๆนะคะ ว่าเห็นอะไรแปลกๆกันบ้างไหม ตำนานที่ 7 ตำนานถ้ำผีที่ภูผาแดง เราจะพาทุกคนไปที่ภูผาแดงในอำเภอบ้านผือ ที่นี่มีถ้ำลึกที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำผี เล่าว่ามีผีโบราณสิงอยู่ บางคนเข้าไปแล้วได้ยินเสียงหัวเราะดังก้องในถ้ำ บางคนเห็นเงาดำเคลื่อนไหวเร็วๆ แต่พอฉายไฟดูกลับไม่พบอะไร ชาวบ้านต่างก็เชื่อว่าผีเหล่านี้เป็นวิญญาณของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เคยอาศัยอยู่ในถ้ำ ถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ภูผาแดง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ลักษณะเป็นเขาหินที่มีถ้ำหลายแห่ง บางถ้ำมีภาพเขียนสีโบราณอายุเป็นพันๆปีค่ะ มุมมองทางด้านความเชื่อ เป็นที่อยู่ของวิญญาณบรรพบุรุษที่ยังคงปกป้องถ้ำอยู่ มุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์ เสียงและเงาอาจเกิดจากลมในถ้ำหรือจินตนาการของคนที่กลัวความมืด ในด้านของแง่คิด อดีตยังคงมีชีวิตอยู่ในสถานที่เหล่านี้ เรื่องนี้สอนให้เราเคารพรากเหง้าของตัวเองและระวังเมื่ออยู่ในที่ลึกลับ ตำนานที่ 8 เสียงร้องจากบ้านเชียง เราจะพาทุกท่านไปที่บ้านเชียง แหล่งมรดกโลกในอำเภอหนองหาน ชาวบ้านเล่าว่า บางคืนได้ยินเสียงร้องไห้จากหลุมขุดค้นโบราณ บางคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณคนโบราณที่ถูกขุดรบกวน และอยากให้คนหยุดแตะต้องที่พำนับของพวกเขา สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ลักษณะเป็นแหล่งโบราณคดีที่มีอายุ 5,000 ถึง 7,000 ปี มีพิพิธภัณฑ์และหลุมขุดค้น มุมมองทางด้านความเชื่อ เชื่อกันว่า วิญญาณโกรธที่ถูกคนรบกวนหลุมศพและสมบัติของพวกเขา มุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์ เสียงเหล่านี้อาจเป็นลมหรือสัตว์ในหลุมขุดก็เป็นได้ค่ะ ในด้านแง่คิด การค้นหาอดีตต้องคำนึงถึงความรู้สึกของคนในปัจจุบันด้วย เรื่องนี้เตือนให้เราเคารพในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ตำนานสุดท้าย นางตานีแห่งป่าบ้านดุง เราจะพาไปที่ป่าที่ยังรกทึบในอำเภอบ้านดุง มีเรื่องเล่าถึงนางตานี ผีสาวที่สิงต้นกล้วย ชาวบ้านเล่าว่า บางคืนเห็นหญิงสาวสวยยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย สวมชุดขาว พอเข้าไปใกล้ๆก็หายไป บางคนบอกว่า นางตานีจะลงโทษคนที่ตัดกล้วยป่าโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต สถานที่นี้ตั้งอยู่ในชุมชนอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ลักษณะยังคงเป็นป่าที่ยังสมบูรณ์ มีต้นกล้วยป่าขึ้นหนาแน่น มุมมองทางด้านความเชื่อ นางตานีปกป้องป่าและลงโทษคนที่ทำลายธรรมชาติ ส่วนมุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์ อาจเป็นเรื่องเล่าเตือนภัยหรือภาพลวงตาจากเงาไม้ และแง่คิดจากเรื่องนี้ ธรรมชาติและมนุษย์ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ตำนานนี้จึงเตือนให้เราดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเคารพค่ะ ทั้ง 9 ตำนานนี้พาเราไปสำรวจมุมลึกลับของอุดรธานี จากป่าคำชะโนดที่เต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ ไปจนถึงนางตานีที่ถูกปกป้องป่า เรื่องเล่าเหล่านี้สะท้อนความผูกพันของคนที่นี่กับธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และความเชื่อ ไม่ว่าคุณจะมองผ่านสายตาของศรัทธา หรือชอบหาคำตอบด้วยวิทยาศาสตร์ เรื่องราวเหล่านี้ล้วนมีคุณค่าในตัวเอง มันสอนให้เราเคารพสิ่งรอบตัว เรียนรู้จากอดีต และใช้ชีวิตอย่างมีสติ ถ้าคุณมีโอกาส ลองไปเยือนสถานที่เหล่านี้ดูนะคะ ไปสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วคุณอาจจะเจอบางอย่างที่พิสูจน์ไม่ได้ก็ได้ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ